ประกาศข่าวดีครั้งใหญ่ของลิซ่าBLACKPINK บลิงค์ทั่วโลกยินดีสนั่น ประสบความสำเร็จเกินคาดมากๆ กับผลงานโซโล่อัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของศิลปินไอดอลสาวคนเก่งลิซ่าBLACKPINK หรือลลิสามโนบาล ที่ตอนนี้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ทุบสถิติกันไม่หยุดกับผลงานเพลงลลิสาและมันนี่ เพราะล่าสุดมีรายงานว่าลิซ่าชนะรางวัลสาขา Best K-pop จากงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี อี เอ็ม เอ ทำให้ตอนนี้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่ชนะรางวัล Best K-pop จากงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี วี มา และ เอ็ม ที วี อี เอ็ม เอ ขณะเดียวกัน BLACKPINK ที่ชนะรางวัล Best Metaverse Performance อีกด้วย ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ